เห็นภูเขาไฟฟูจิเปล่าน้องๆ
Parkhotel ค่ะ โหเขาไฟฟูจิ
Tokyo tower ด้วย
วิวสวยมากใช
เช็คอิ่นกันก่อนครับนะครับผมก็มาถึงห้องเกชาโกฟิตแล้ว อันนี้เป็นห้องของผมนะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวสองสาวเป็นคนแนะนำ
ใช่
ห้องสวยมากเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็เป็นเกชา Golden Fish นะครับ ก็คือเราเห็นว่ามีทั้งปลาทอง แล้วก็เป็นเกชาสาวสวยสองคนอยู่บนผนังหัวเตียงเรา เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยเกชากับปลาทองมันเข้ากันมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลย ดูห้องน้ำกัน โอ้โห ดูจิตรกรทำซะแบบว่าเต็มที่มากๆ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำก็ยังเป็นนี่เลยนะครับ ของทานนั่นเอง นี่เป็น aromatherapy มากๆเลยนะครับ หอมมากๆ วิวเนี่ยมันสามารถมองไปเห็นถึงภูเขาไฟฟูจิด้วย เต็มๆเลยนะครับ กึ่งกลางห้องเลย แล้วก็ยังสามารถจะเห็น Tokyo tower อ่าดู มันเข้ากันมากๆเลย มัน balance กันมาก มองเข้าไปแล้วแบบรู้สึกว่าสดชื่นมากๆ
โอ้ อืม สวยงามมากค่ะห้องนี้นะคะไปเลย
แล้ว
อ๋อ
โอ้โหโคตรเท่เลยข้างในเนี่ย
อุ้ยเจ๋งมาก ค่ะและห้องนี้นะคะ ก็มี artist ชื่อดังเนาะมา
อ่า
paint ลายให้ ชื่อยามากุจินะคะไคซุเกะนะคะ
อ่า
โหสวยงามมากแล้วก็เท่กิ๊บเก๋เนาะ
ใช่
อ่า
ครับสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนที่พักห้อง Artist Room นะครับเขาก็จะมีเล้าพิเศษเลยให้เราได้
ค่ะ ใช่แล้ว
ดื่มกินฟรี
ค่ะ
อืม
เนี่ยน้องอ้ำนั่งได้สวยๆ ชมวิวได้เลย
อ๋อใช่เห็นแม่น้ำ
และจะมีเครื่องดื่มนะครับ กินได้ free of charge มัทฉะลาเต้
เอาเอาต้อง เราต้องกิน
อ้าวเอาลองสิ
ใครที่ชอบดื่มนะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ให้ค่ะ
นมคุมะมงกับมะม่วงกินดีกว่า ครับนี่ไข่ ห้องอาหารนี้นะครับ
ค่ะ
วิวด้านข้างก็สามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิ
ว้าว
อ่า
มีหิมะเต็มเลยเนาะ
ใช
อืม สว่ยมาก แล้วก็มีโตเกียวสกายทรีด้วย
ใช่ โตเกียวสกายทีด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับอาหารเช้าเต็มเลย อืมอร่อยเหาะอืมครับแล้วตอนนี้เราขอเคลียร์เลยดีกว่า
อร่อยมาก ลุย โอเค
แล้วเจอกันนะครับ
ขอตัวกินก่อนนะคะ
อืม Japan aroi sudsud